สวัสดีครับ ผม
ใคร
นักศึกษาธนารัตน์ชูศิลป์ครับ วันนี้ผมเป็นพิธีกร
อ๋อแล้วไปเรียนด้วยกันเหรอ
กลุ่มวิจัยเรื่องมอนี้มีผีไหม
ไม่ได้มาเรียนด้วย
วันนี้ผมจะมา สัมภาษณ์เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนผมเอง ตอนนี้ผมเชิญเขามาแล้ว เขานั่งรอผมอยู่ ผมจะไปสัมภาษณ์ว่า เรื่องเล่าแปลกๆที่เกิดขึ้นกับมอนี้ จะมีเรื่องเล่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมที่ชื่อลิ แล้วก็อ่าเพื่อนในกลุ่มก๊อฟตอนนี้เรากำลังสัมภาษณ์อ่าเรื่อง เรื่องผีเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ส่วนตัว ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้นะ ไม่มีเซนส์ด้วย ก็เลยไม่รู้จะว่ายังไง
เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับในมออะไรพวกนี้ไหมแบบรุ่นพี่เล่าให้ฟังอะไรประมาณเนี้ย
เคย ใช่ ๆ เคยพวกเพื่อนเล่าให้ฟังอะไรแบบ
อ๋อเออเล่าว่าไงมั่งอ่ะมันมีเรื่อง
เรื่องเรื่องเรื่องไหนที่ว่าจำได้ดีที่สุดเลยว่างั้น
จริง ๆ ถ้าจำได้ดีน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นออกข่าว ในหนังสือพิมพ์เลยก็ว่าได้ ก็คือเรื่องของตึก ห้า มี สอง ข่าว ข่าวแรกเนี่ย ก็คือเหมือนมีนักศึกษาหญิง ช่วงนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้ายของเขา คือเขาสอบเสร็จแล้วก็ออกมา แล้วแฟนเขาคล้าย ๆ อายุมากกว่า ก็มารออยู่หน้าห้อง แล้วผู้หญิงก็เหมือนว่ามีการทะเลาะเบาะแว้ง เหมือนอยากจะขอเลิก หรืออะไรสักอย่างนี่แหละหรือว่าชายจับได้ว่าเหมือนว่าผู้หญิงพยายามจะตีหัก
อืม
อกหัก อกหัก มีแบบคนใหม่
อืม
ก็เลย ผู้หญิงก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ผู้ชายก็เกิดตามเข้าไปในห้องน้ำด้วย แล้วก็ยิงผู้หญิงคนนี้ตาย
อืม
แล้วก็ยิงตัวตาย
ในในห้องน้ำผู้หญิงเลยเหรอ
ใช่
แล้วเรื่องเกิดที่ไหนอะตึกไหน
ตึก ห้า ตึกวิศวะอะ
ตึกวิทย์วะ
แล้วชั้นชั้นที่เท่าไหร่อะ
ชั้น หนึ่ง
ชั้นชั้นแรกเลย
ใช่
แล้วมีคนเจอเยอะไหมรู้ไหม
มีคนรู้เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นข่าว อีกอย่างก็เหมือนว่า ณ ปัจจุบันนี้เหมือนว่ามีเด็กที่แบบไปเข้าห้องน้ำคนเดียวยังได้ยินเสียงร้องว่า "ช่วยด้วย ช่วยด้วย" อยู่เลยในห้องน้ำ
อืม แล้ว แล้วเคยเจอไหม
ไม่เคย ไม่กล้าเข้าไป
<laughs>
อีกเรื่องของตึก ห้า ก็คือลิฟต์ จริง ๆ เขาเรียกว่าเป็นลิฟต์แดงเหมือนกันเลย ก็
อืม
คนหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินเหมือนลิฟต์แดงธรรมศาสตร์แหละ มอเราก็มี
อืมอืมอืม
ก็เหมือนเป็น อ่า มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง มาส่งงานในช่วงวันสุดท้ายของเปิดเทอม เออ ของใกล้จะปิดเทอมแล้วเออใช่
ปิดเทอมอ่าโอเค
ก็ แล้ววันนั้นวันสุดท้ายแล้วเขามาส่ง แล้วเหมือนตอนขากลับ ตอนลงมาจาก จากชั้นบนจะลงกลับบ้าน เหมือนยามเขาไม่รู้ว่ามีเด็ก เขาก็เลยตัดไฟทิ้ง แล้วลิฟต์ก็หยุดทำงาน
อืม
แต่ว่า คือคนนั้นก็ถูกขังอยู่ในลิฟต์เลย มาเจออีกทีตอนเปิดเทอม เทอมใหม่ก็พบว่าเป็นศพแห้งอยู่ในลิฟต์แล้ว
อืม
ตึกหอใน
อืมเออใช่
ใช่หอหญิง ตึกเอ แปด เอ ก็มันจะมีนักศึกษาพยาบาลผู้หญิงแขวนคอตายอยู่ระหว่างชั้นเก้ากับชั้นแปด
รู้แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงผูกคอตาย
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะความเครียดมั้งเพราะว่าได้ยินมาเหมือนกัน แล้วเหมือนว่าผูกชั้นเก้ากับชั้นตรงระหว่างบันไดเลยอะหน้าลิฟต์ก็
อืมอืม
กลายว่าเฮี้ยนเฮี้ยนเหมือนกันเพราะว่าถึงขนาดเอาศาลพระภูมิขึ้นไปตั้งในหอชั้นนั้นชั้นเดียวแล้วเพื่อนของเพื่อนที่ได้ไปอยู่ชั้นนั้นน่ะ
อืมอืม
เป็นคนที่มีเซนส์แล้วเขาอยู่ไม่ได้เขาย้ายออกจากหอไปเลย
อืม
เพราะว่าเหมือนตอนกลางคืนมีคนมาแบบ ได้ยินเสียงคนเดินระหว่างทางเดินประตูถูกเคาะอะไรแบบนี้
อืม โอ้แล้วตอนนี้เพื่อนเป็นไงปกติ
ย้ายออกจากย้ายออกจากหอในไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อจากนี้ทางทีมงานจะเข้าไปสัมภาษณ์ชายนิรนามผู้หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในหอพักนักศึกษามาเป็นเวลากว่าสามปี
ช่วยบอกเอ่อเล่าประสบการณ์ของคุณให้พวกผมฟังหน่อย
ตั้งแต่ที่ผมได้มาอยู่หอพัก ที่มหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้นะผมก็ได้ เอ่อได้ยินรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า อ่า บนตู้ ไม่ได้เอาของอะไรไปวางข้างบนโล่งเนี่ย ว่ากันว่าเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะมีเด็กคนหนึ่งมานั่งอยู่
คุณหมายถึงตู้เสื้อผ้าเหรอ
ใช่ตู้เสื้อผ้า
แล้วคุณรู้มาจากรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่คุณเคยเจอหรือเปล่าเหตุการณ์แบบนี้
รุ่นพี่ผมบอกเคยเจอครับจริงๆครับ
อืม
ตัวเป็นเป็นมานั่งอยู่เลยครับคือ ตอนที่พี่เขามาใหม่เนี่ยครับเขาไม่รู้เรื่องอะไรครับบนบนตู้เนี่ยครับก็ไม่มีของมาวางเลยโล่งโจ้งแล้วพอตอนกลางคืนนะครับประมาณอาทิตย์แรกมั้งพี่เขาจะนอนเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเหมือนเห็น
อืม
เด็กคนหนึ่งเนี่ยมานั่งอยู่ พี่เขาตกใจมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีครับก็เลยไปถาม
อืม
ไปถามเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ของเขาเนี่ยซึ่งเขาก็แนะนำมาว่าให้เอาของเนี่ยอะไรก็ได้เนี่ยมาวางไว้ข้างบนบนตู้ ให้ไม่มีที่ให้เขานั่ง
แล้วก็จะไม่มี
อ่าแล้วก็จะไม่มีเขาก็จะไม่มาอีกเพราะไม่มีที่นั่งเขาก็อาจจะไปที่อื่น
แล้วคุณเชื่อไหม
เออผมรู้สึกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับเพราะวันแรกที่ผมมาเลยนะผมก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังมองผมอยู่ผมก็ผมก็จ้องไปที่บนตู้แล้วเนี่ยนะก็เห็นว่ามีของวางอยู่แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไร มันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดนะเหมือนมีใครมองอยู่ผมนอน ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยวันแรกอะตอนที่มาอยู่ที่หอพักแห่งเนี้ย
อืม
เออที่บอกเห็นนอนนอนนอนอยู่ประตูไอ้ยนั่ง
เลอไป
เอ้ยแต่แต่แต่ห้องแต่ห้องไอเทนนี่เหมือนจะมีว่ะมีกุมาร
ทำงานแล้วประตูเปิด
ห้องไอเทนไหนห้องเก่ามันเหรอ
ไอเทนนะห้องเก่า
เออห้องเก่าอ่ะเจ็ด
ห้องที่มันเคยอยู่
ที่มันบ่นใน
ชั้นไหน
ศูนย์หนึ่ง
เฟซอ่ะ
สิบป่ะ
ก็คือแบบมันจะมีเพื่อนมันอยู่ห้องข้างล่างเว้ย แล้วมีวันหนึ่งแบบเพื่อนมันโทรไปบอกไปโวยอ่ะมึงทำอะไรเสียงดังอะไรอ่ะมันบอกกูยังไม่อยู่บนห้องเลย
เทนเนี่ยมัน
ล่าสุดช่วงเนี้ยก็มีเหมือนเพื่อนมาเล่าเรื่องตึก นั่นนะอะไรวะตึกสิบเอ็ด
ถึงสิบเอ็ด
ใช่ใช่เหมือนกับว่า เหมือนคนมีลิฟต์มีคนติดลิฟต์อยู่อะไรนี่แหละแล้วก็ เออแล้วหายใจไม่ออกแล้ว เนี่ยไอ้ข้างบนน่ะขึ้นไปหายใจอะแล้วลิฟต์มันกระตุก
อืม เอา คือโผล่หน้าออกไปนอกลิฟต์
เออด้านบน
ด้านบน
อืมแล้วเหมือนลิฟต์กระตุกอะไรนี่แหละแล้วก็คอขาด
อ่า คอขาด
อืม
แล้วรู้ไหมว่าชั้นไหน
ฉันเฮ้ยรู้รู้เดี๋ยวนะ ชั้นเก้าหรือว่าชั้นไหนวะ ไม่รู้ว่าไม่ไม่ค่อยเชื่อนะ เพราะว่ามันน่าจะมีข่าวมากกว่าเนี้ยมันน่าจะมีข่าวมาก
ไม่ค่อยเชื่อ มันเงียบไป
ใช่มันเงียบไปอ่ะ
อ๋อมันเลยดูแบบไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงวะ
อืมแต่ ใจนึงก็อาจจะปิดข่าวมั้งไม่รู้เหมือนกัน
กับเมดคนเก่านี่
ใช่
จะมีเรื่องแปลกๆอยู่ตลอด
ตลอดไหมหรอ เรื่อยๆอ่ะไม่ตลอดหรอกแต่มันก็มีเรื่อยๆอ่ะ
อ่า อ่า
ก็ก็ช่วงแรกๆที่อยู่อ่ะ ตอนนั้นยังทำสโมใช่ไหมแล้วก็แบบก็ขึ้นห้องดึกๆแล้วบางทีก็มีเพื่อนอ่ะโทรมาด่าว่าแบบ
อืม
คือเพื่อนมีมีเพื่อนรู้จักอยู่ห้องข้างล่างห้องข้างใต้อ่ะ
อืมอืม
เออแล้วมันก็ชอบโทรมาด่าแบบไอ้เหี้ยมึงจะเดินเหี้ยอะไรนักหนาดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ห้องอ่ะแล้วเราก็แบบ เออเมดก็ไม่กลับห้องบางทีเมดเขาไม่ค่อยอยู่ห้องไงก็แบบ ก็ไม่ได้อยู่ห้องนะไม่มีใครอยู่ห้องนะแบบเออทำไมวะ
คุณก็ไม่ได้อยู่ห้องเมดก็ไม่ได้อยู่ห้อง
ใช่ แล้ว
แต่มีเพื่อนโทรมาบอกว่า
ไม่ไม่โทรไม่บอกแหละด่าเลยอ่ะ
ด่า
เออมันโทรมาขึ้นเสียงอ่ะมันเป็นบอกมาว่าแบบ
อ่าฮะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเดินกระทืบเท้าแรงๆข้างบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะนอน
เออแล้วคุณว่าไง
ก็บอกไปว่าเอ้ยก็ไม่ได้อยู่ห้องนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างนั้นอะบ่อยแต่มันมันก็แบบไม่ค่อยเชื่อแล้วมันก็ไปคุยกับเพื่อนที่รู้จักอีกคนนึง
อืม
ก็ ก็โดนอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่ามีช่วงหนึ่งที่นั่งนั่งอยู่ในสโมแล้วเพื่อนมันก็เดินผ่านห้องเราไป เอ้ยห้องสโมไปแล้วก็ขึ้นขึ้นห้องไป มันก็เห็นว่าเราอยู่ในสโมแล้วแล้วก็ แบบมันก็โทรมาอีกมันก็โทรมาบอกประมาณว่า เนี่ยเมดอยู่ห้องหรือเปล่าแล้วถ้าจำไม่ผิดอะช่วงนั้นเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
อืม
เออแล้วเมดเขาไม่อยู่อยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อะ
อืม
เออก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยเมดก็ไม่อยู่ห้องนะมันก็บอกว่ามันขึ้นห้องไปเมื่อกี้แล้วตอนมันอยู่ในห้องอะมันมีเหมือนคนวิ่งวิ่งกระทืบเท้าในห้องอะ แบบตึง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 
อืมทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง
ไม่มีไม่น่าจะมีเมดก็ไม่อยู่อะเราก็ไม่อยู่อะหรือไม่ก็อาจจะเป็นห้องข้างๆแต่มันบอกว่าเป็นห้องเราอะก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วตอนนั้นคุณทำไง
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้อะ
ทำไมไม่ได้แล้วกลัวไหม
อืม กลัวไหม ถ้าเกิดขึ้นก่อนก่อนเข้าหออาจจะกลัวนะแต่มันเหมือนกับมันมาอยู่ไปสักพักแล้วมันก็
มันชินไปแล้วเหรอ
เออมันก็ยังไงก็ต้องเข้าห้องอะ
แล้วเมดเมดเคยเลี้ยงน้ำแดงอะไรพวกนี้บ้างมั้ย
อืมเคยมีไหม
เคยมีน้ำแดงแบบมาวางในห้องอะไรไหม
มี <laughs> อืม
มีเหรอ วางที่ไหน
วางหลังตู้เย็น
พี่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในมอมั่งอะ
หมายถึง
หมายถึงเรื่องที่แบบ อย่างตึกสิบเอ็ดที่มีคนตายหรือแบบอะไรเงี้ย
ก็รู้มาหลายอย่างค่ะ
อ๋อแล้วแล้วมีคนเคยเจอปะหรือพี่เคยเจอปะ
พี่ไม่เคยเจอตึกสิบเอ็ดนะเคยเจอแต่หอใน
หอในเป็นยังไงอะ
อืม ก็ ก็ลิฟต์ ก็ลิฟต์ลิฟต์ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็น เลขคี่เนี่ย อืม
อืมอืม
ก็ พี่อะอยู่ชั้นสาม แล้วก็พอเข้าไปเนี่ย
อืม
เข้าไปคนเดียวแล้วก็พอออกมา ก็พอเดินออกมากำลังจะเลี้ยวเข้า เข้าฝั่งที่เป็นห้องตัวเองอะ
อืมอืม
ก็เห็นคนยืนอยู่ตรงที่กดลิฟต์อะ เหมือนเขามายืนแทนที่เราอะ
เป็นยังไงอะ
อืม ก็เป็นผู้หญิง ยืนเหมือนยืนรอกดลิฟต์ปิดเปิดอะไรเงี้ย
ปกติผิว
เห็นเป็นดำๆนะแต่ว่าผมยาวๆหน่อยใส่ชุดสีขาวๆอะแต่ว่าเขาดูเป็นเงาแบบ
อ๋อ ดูเป็นเงา
อืมเงาดำๆอะมันไม่ไม่ชัดอะไรขนาดนั้นอะมันก็เห็นมาตลอด แล้วก็
เหมือน เหมือนพี่มี sixth sense เหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ
เออ
แล้วก็
เห็นมาตลอด
ถ้าสมมติว่าอะไรนะคะ
คือพี่เห็นมาตลอดนี่ตอนนี้ยังเห็นอยู่ไหมครับ
ก็ถ้ามองก็ถ้าถ้ามองก็เห็น
ตอนนี้ก็ยังเห็น
ใช่
ก็อยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคนขึ้นมากับพี่อย่างเงี้ย
อืม
พี่จะถ้าพอพี่เห็นครั้งแรกๆแล้วพอรู้ว่าเขาจะมายืนตรงเนี้ยพี่จะยืนสุดลิฟต์เลยเวลาเข้าไปพี่ก็จะยืนมองให้เห็น ไปยืนสุดลิฟต์ให้มองเห็นทั้งหมดของลิฟต์อ่ะ
อืม
อืม
แล้วพี่จะเห็นไหม ไหม
อย่างนั้นจะไม่เห็นต้องออกมาก่อนแล้วเห็นเฉพาะชั้นสามอืม
อ๋อต้องออก
แล้วถ้าสมมติว่า
เฉพาะชั้นสามด้วย
อืมถ้าสมมติว่ามีคนมา มายืนสมมติมีคนขึ้นมากับเราอะไรเงี้ย แล้วมีคนแล้วคนที่มากับเรายืนอยู่ตรงที่กดลิฟต์อะเขาก็จะมียืนตรงนั้นเขาจะมียืนตรงกลางแทน
อ๋อ
ยืนมองคนที่เดินออกไปอะไรเงี้ย อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำมองเฉย
พี่อยู่หออะไรนะ
หอซี
หอซี
อ่า
หอนี้เหรอ
หอโน้นหอติดหอชายอ่ะ
แล้วแล้วพี่เคยเจออะไรในหอใน
ก็พี่ก็ ส่วนมากก็เจอที่ที่ลิฟต์กับที่ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็โดนพวก ผีอำอะไรอย่างนั้นอืมผีอำ
ผีอำ แล้วพี่รู้ไหมว่าไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในลิฟต์นี้เขาเป็นมายังไง หรือ
คืออาจารย์พี่อะเคยเป็นเด็กหอในแล้วเขาก็เหมือนคุยกันเรื่องหอในอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า พี่เล่าว่าพี่เจอผีในลิฟต์แต่พี่ไม่ได้บอกเขาว่าพี่อยู่ชั้นไหนหอไหนอะไรเงี้ยแต่เขาพูดมาเองว่าหอซีชั้นสามหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่ก็เลยแบบเฮ้ยจริงดิอาจารย์ อาจารย์เขาเลยบอกว่าอืมได้ยินเหมือนแบบได้ยินมานานแล้วอะว่าเหมือนคนงานตกลิฟต์อะไรเงี้ย อืม
คนงานตกลิฟต์
ใช่ คนงานตกลิฟต์บ่อยมากมอนี้
อ๋อ ก็ได้ได้ยินอยู่แค่นั้นเรื่อง
ใช่ได้ยินแค่นั้น
แล้ว ไม่รู้เป็นเหมือนกันเปล่าหอชายกับหอหญิงที่ต้องเอาของวางไว้บนตู้
หมายถึงของอะไร
เอ่อในในหออะมันจะมีตู้เสื้อผ้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะโล่งๆ
อืม
เหมือนกับว่าเหมือนเล่าต่อๆกันมาว่าต้องเอาของอะวางไว้ข้างบนให้มันเต็มเต็มไว้เออจะได้
ให้มันเต็มเหรอ อืมไม่รู้ว่าพี่เอาพระวางไว้อย่างเดียว
จะได้ อ๋อ
อืม
อะไรอีก ที่เคยเจอ
ก็ ส่วนมากจะเป็นผีอำนะผีเป็นแบบ เป็นเขาไม่ใช่คนพุทธน่ะ คือพี่ได้ยินมาว่าที่เนี่ย ที่หอเนี่ยมันเป็นสร้างทับสุสานคนอิสลามอ่ะ
อืม
อืมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า คืนนั้นไม่ใช่คืนดิพี่เป็นคนชอบนอนตอนเย็นคือเหมือนแบบเรียนมาทำงานไม่ได้นอนเงี้ย
อืม
พอเรียนเสร็จก็จะกลับมานอนตอนเย็นใช่ป่ะล่ะ แล้วก็จะโดนช่วงนั้นตลอดเป็นตั้งแต่ที่บ้านแล้วอะไรเงี้ยเออประมาณสี่ห้าโมงเงี้ย
คือมามายังไง
พอนอน นอนอยู่แล้วก็คือพี่เป็นคนที่จะรู้ว่าเนี่ยกำลังจะโดนผีอำแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันจะเริ่มปวดหัว
อืม
เริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราฝืนได้อะมันก็จะไม่โดน
อืม
แต่ว่าตอนนั้นคือเหนื่อยมากอะแบบไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเออก็เลยฝืนไม่ได้
เพลีย
แล้ว เขาก็แบบ เหมือนได้ยินเสียงสวดของคนอิสลามอ่ะ
อืม
อืม
ดังมากไหมเสียง
ก็ดังมากอ่ะแบบก้องห้องเลยอ่ะ
แต่คือเราได้ยินอยู่คนเดียว
คือพี่นอนคนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
อืม แล้ว พอได้ยินแล้วก็แบบปวดหัวเริ่มปวดหัวแล้วก็ ทำทำทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งแบบ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้จนเขาออกไปเองอ่ะ
คือเขาเขามายังไงคือเป็นแค่เสียง
อืม ใช่เป็นเสียงมาแล้วก็เคยโดนผีอำไหม
ไม่ผมไม่เคยส่วนตัวผมไม่เคยอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นแล้วก็มีอีกอีกครั้งหนึ่ง ที่ ห้องพี่เป็นห้องที่แบบ คนที่อยู่กับพี่อ่ะ อยู่ได้ไม่นานต้องมีเหตุออกอ่ะไม่รู้เขาทนพี่ไม่ได้หรือเปล่า <laughs> คือเหมือนแบบเขา
คือยังไงอ่ะ
เขาเช่าไว้อ่ะแต่เขาไม่อยู่อ่ะ พี่อยู่คนเดียวมาตลอดสี่ปีเลยอืม
อืม อืมแล้วพี่รู้ได้ไงว่า ว่าเขาทนไม่ได้หรือไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่คือมันต้องมีเหตุให้เขาไม่อยู่ห้องแล้วพี่ต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ
แล้ววันนั้นก็แบบ ประมาณตอนนั้นปีอะไรนะปีสองใช่ปีสองทำรับน้องหอเสร็จเนี่ย ก็ขึ้นขึ้นห้องนอนผ่านไปแล้วประมาณ เกือบอาทิตย์น่ะอืมก็นอนแล้วก็คือน้องเมดก็ไม่อยู่เหมือนกลับบ้านอะไรเงี้ยกลับไปหาอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็ฝันเหมือนประมาณ เหมือนมันไม่ฝันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นว่า เออเหมือน เห็นว่าเตียงน้องเมดอะมีคนหันหน้ามามองเราอะไรเงี้ย
อันนี้คือในความฝัน
จะพูดอย่างนั้นก็ได้เออในฝันก็ได้
อ้าว
แล้วก็ เหมือนเขาหันมามองเราแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย พี่ก็หันไปบอกว่าเอากลับมาแล้วเหรอ พี่ก็นึกว่าเป็นเมด
อ่า
อืมก็ถามว่ากลับมาแล้วเหรอเขาบอกว่าเขาก็หันมามองเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ยิ้มแล้วอยู่ดีเขาก็กระโดดมา
อืม อืม
กระโดดเหมือนแบบ กระโดดเข้ามาหาอะไรเงี้ยพี่ก็ตกใจเว้ย
อ่า
แล้วก็ โดนอำ
อ่า
อืมแล้วก็โดนอำสักพักหนึ่งแบบ พอหายแล้วพี่ก็ลุกตื่นขึ้นมาแล้วคือปิดไฟทั้งห้องแต่ว่าข้างนอกมันมีแสงสว่างเนี่ยมันก็จะ
อืม แสงลอดเข้ามา
เออใส่ใส่ตรงหน้าต่างอะเข้ามานิดนึงแล้วพี่เห็นในทีวี
อืมอืม
เหมือนมีเงาจากฝั่งเตียงน้องเมดน่ะกำลังข้ามมาหาพี่เออ
โอ้
พี่ก็เลยแบบ ก็เลยลุกออกจากห้องเลย
คือ คือพี่เห็นแค่เป็นเงาแต่ไม่ได้เห็นแบบเป็นตัวตนอะไรชัดๆอืมเห็นเป็นเป็นแบบเงาสะท้อนจากในทีวี
ใช่ อืมเห็นในทีวีนะไม่ได้หันไปมองเอง อืมอืมกำลังข้ามมาก็เลยออกจากห้องไปสงบสติอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วแล้ว แล้วคืนนั้นยังไงต่อ
ทำไมยังไงต่อพอถึงเวลานอนก็ขึ้นนอนปกติ
อืม
อืม
จากที่ทีมงานได้สัมภาษณ์ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าที่แห่งนี้ อาจมีพลังงานหรือวิญญาณอยู่ก็เป็นได้ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน
ครับตอนนี้เราได้ข้อมูลแหล่งข้อมูลที่สำคัญเมื่อกี้พวกเราไปถามอ่ารปภคนหนึ่งเขาบอกว่ามียามลุงแก่ๆคนหนึ่งที่เขาอยู่มาพร้อมกับมอนี้เขาได้เห็นอะไรหลายอย่างเดี๋ยวเราจะลองไปถามลุงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ
ขอโทษสวัสดีครับลุง ลุงใช่ไหมครับที่ว่าอยู่มายี่สิบปีแล้ว ที่นี่ใช่ใช่ใช่ป่ะครับ
แม่ ไม่ใช่
ลุงลุงอยู่มานานหรือยังครับ
ก็นานแล้ว
คือพอดีพวกผมเนี่ยมา อยากจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรแปลกๆในมออะไรลี้ลับอะไรเงี้ย
ไม่มีผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยผมอยู่สบายสบายไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ครับ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อาแปลกๆไม่มี
ไม่มีอะไรแบบ
ไม่มีไม่มี
แบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยใช่ไหม
ครับครับไม่มี
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ลุงพอได้ยินเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมคะ ลุงพอได้ยินเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมคะ
เคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนอื่นอะไรมาบ้างไหมครับ
เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม คือตรงนี้ขอตอบว่าเคยผ่านผ่านหูแต่ว่า ไม่เคยเอาเข้าในสมอง
อืม
พี่พอจะจำได้ไหมครับ
หมายถึง
หมายถึงว่าเรื่องที่เคยได้ยินมา
มันผ่านเกริ่น
สักนิดนึงก็ได้
เขาคือไอ้ตรงนี้เขา พูดง่ายๆคือเขาขอปิดอะ เรา
อ๋อ
คือตัวผมเองผมไม่สามารถที่จะพูดได้
คือที่พอจะพูดได้บ้าง
ไม่
ไม่ได้
คือ ทางหมอเขา
เขาปิดไว้
กำชับไป
ใช่ครับ
เขากำชับว่าห้าม
ยังไงขอโทษน้องด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ผม
ว่าคือหมายถึงว่าผมไม่สามารถที่จะพูดได้ครับ ผมเนี่ยผมอยู่คนเดียวอ่ะก็คิดเอาแล้วกันแล้วก็ข้างหลังก็เป็นอาจารย์ใหญ่
อืม คือพี่อยู่ตึกอาจารย์ใหญ่ด้วยครับ
อยู่ครับผม
อยู่อืม
อยู่คนเดียวด้วยบางที ก็ไปแต่บางทีผมกลางวันผมก็ไปดู ดูท่านอะนะ ก็ไปก็ไม่มีอะไรอ่ะเราก็ทำใจไป ผมไม่สามารถพูดได้อะเพราะว่า ในบางจุดอะ ถ้าผมพูดไปอะ มันทางมอเขาเสีย
อืม
อ๋อใช่ แต่คือ พวกเราก็
เอาเป็นว่าเคยมีแล้วกัน
เคยมี
เคยมี
สรุปดีกว่า
เคยมี
นะตัดจบง่ายๆสั้นๆ เคยมี